สวัสดีค่ะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะเป็นเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันเนาะ ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นรูปนะคะประเทศไทยนะคะก็คือสีเขียวๆเนาะแล้วก็รอบๆเห็นไหมคะประเทศเพื่อนบ้านก็คือจะเป็นประเทศนะคะที่มีอาณาเขตติดต่อกับ ประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าดูจากรูปภาพนี้นะเห็นไหมเอ่ยนะคะ ก็จะมีเมียนมาเห็นไหมติดอยู่กับไทย มีลาวนะคะ มีกัมพูชา ด้านล่างนะคะทางใต้ก็จะเป็นมาเลเซียนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะที่อยู่ใกล้กับเรานะคะ ติดกับเรานะคะ มีอาณาเขต ใกล้กันเลยนะคะ มาดูกันที่ประเทศแรกนะคะก็คือ ประเทศเมียนมานะคะหรือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะคะ ก็คือนะคะประเทศเมียนมานะคะจะมีพรมแดนนะคะทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ติดกับประเทศอินเดียและบังคลาเทศนะคะ ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศจีนและทิเบตนะคะ ส่วนนะคะด้านทิศตะวันออกติดกับลาวและด้านทิศใต้นะคะ ติดกับประเทศไทยนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะของประเทศเมียนมาเนาะจะประกอบไปด้วยภูเขาและที่ราบสูง เขาจะมีแม่น้ำที่สำคัญนะคะ ที่เขาประชากรนะคะได้ใช้เนาะก็คือจะเป็นแม่น้ำอิระวดีนะคะ แม่น้ำสโตง และแม่น้ำสารวินนะคะ ในด้านของเศรษฐกิจของประเทศเมียนมานะคะ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเมียนมานะคะ เขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเลยนะคะ โดยบริเวณ ตรงเขตนะคะ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดีและแม่น้ำสโตงเนี่ยนะคะ เขาจะมีการปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศเลย ก็คือจะเป็นพวกข้าวปอและอ้อยนะคะ แล้วก็นอกจากที่เขาจะทำเกษตรกรรมแล้วเนาะเขาก็คือทางตอนเหนือของประเทศนะคะ ก็จะมีพวกมีการ แปรรูปหรือก็ พวกไม้สักนะคะที่เป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศเมียนมานะคะ แล้วก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะก็คือมีพวกดีบุกอัญมณีนะคะ แล้วก็มีแหล่งพลังงานมากมายเลย อย่างเช่นนะคะน้ำมันแก๊สธรรมชาตินะคะ ที่เขาใช้แล้วก็สามารถส่งออกด้วยนะคะ เศรษฐกิจนะคะของเมียนมาส่วนใหญ่นะคะเขาจะถูกผูกขาดเลยนะคะ โดยรัฐบาลนะคะ ก็คือรัฐบาลเป็นผู้กำหนดเนาะเป็นผู้กำหนดนะคะ ก็คือแค่รัฐบาลเจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ เอกชนนะคะก็คือจะไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ เขาจะได้รับเพียงการสัมปทานนะคะ ในการทำธุรกิจบางชนิดเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเศรษฐกิจของประเทศเมียนมานะคะ มาต่อกันที่ด้านสังคมของประเทศเมียนมานะคะ ด้านสังคมก็คือประเทศเมียนมานะคะจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็ ชาติพันธุ์ของ มนุษย์เนาะนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นชาติพันธุ์พม่านะคะ นอกจากนั้นก็คือจะเป็นกลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มมอญ ยะไข่กะเหรี่ยงนะคะ จึงทำให้การปกครองนะทางด้านสังคมนะคะ ของประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีผลกระทบบ้าง มีการปกครองที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ ประชากรนะคะ เขาก็เลย เนื่องจากมันมีความหลากหลายอะเนาะ มันก็เลยมีการปกครองกันยากอะนะคะ ต่อมานะคะ ประชากรของประเทศเมียนมานะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะนับถือศาสนาพุทธนะคะ ภาษาประจำชาติของเขาเลยก็คือภาษาพม่านะคะ การเมืองการปกครองนะคะ เมียนมานะคะจะได้รับเอกราชในการปกครองตนเองจากอังกฤษนะคะ เมื่อพ.ศ. 2491 นะ ปัจจุบันนะคะ เมียนมามีรูปแบบการปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยนะคะ แบบสาธารณรัฐเนาะ โดยมีประธานาธิบดีนะคะ เป็นประมุขแห่งรัฐนะคะ เมืองหลวงของประเทศพม่านะคะ ก็คือ เนยีดอ ต่อมานะคะมาดูกันที่ประเทศลาวนะคะ หรือสาธารณรัฐนะคะ ประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ประเทศลาวมีพรมแดนนะคะ ทางด้านทิศเหนือติดกับประเทศจีนและเมียนมา ด้านทิศตะวันออกนะคะ ติดกับประเทศเวียดนามเนาะ ด้านทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา และด้านทิศตะวันตกติดกับประเทศไทยนะคะ ลาวจะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเลยนะคะ แต่มีภูมิประเทศนะคะ เป็นที่ราบและภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ แม่น้ำที่สำคัญของประเทศลาวเลยก็คือแม่น้ำโขงและแม่น้ำอูนะคะ ที่เป็นแม่น้ำที่ประชาชนนะคะ หรือประชากรของ ประเทศลาวนะคะ ใช้กันนะคะ ต่อมานะคะ ด้านเศรษฐกิจของประเทศลาวนะคะ ประชากรส่วนใหญ่นะคะ ในประเทศลาวนะคะ เขาจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญเลยก็คือได้แก่ข้าว ข้าวโพด ยาสูบ และไม้นะคะ อุตสาหกรรมที่สำคัญนะคะ ก็คือจะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านพลังงานไฟฟ้า โทรคมนาคมเนาะ และเหมืองแร่นะคะ ประเทศไทยนะคะก็ซื้อนะคะพลังงานไฟฟ้าจากประเทศลาวเหมือนกันนะ เราซื้อไฟฟ้าจากลาวนะคะ มาใช้ในประเทศของเรานะคะ ส่วนในด้านของสังคมนะคะ ประเทศลาวเป็นประเทศที่มีความหลากหลายเนาะ ทางเชื้อชาตินะคะ ทางสาย เลือดทางสายพันธุ์เลยนะคะ ก็คือเยอะมากเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็คือ จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของลาวเนาะส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นพวกไทยขาวไทยดำนะคะแล้วก็กลุ่มที่อาศัยอยู่ในบริเวณภูเขาก็ได้แก่ม้งเย้าและขานะคะประชากรนะคะของประเทศลาวส่วนใหญ่นะคะนับถือศาสนาพุทธเนาะหรือพระพุทธศาสนานะคะแต่ก็จะมีบางส่วนนะคะที่เขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาตินะคะภาษา ประจำชาตินะคะก็คือภาษาลาวนะคะเป็นภาษาประจำชาติของเขาเนาะ ส่วนในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะลาวได้รับเอกราชในการปกครองตนเองจากฝรั่งเศสนะไม่ใช่อังกฤษนะจากฝรั่งเศสนะคะ ปัจจุบันนะคะลาวมีระบอบการปกครองนะคะแบบสาธารณรัฐนะที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ชื่อนะคะพรรคประชาชนปฏิวัติลาวมีประธานนะคะประเทศเป็นประมุขของประเทศบริหารงานนะคะอยู่ที่กรุงเวียงจันทร์นะคะก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวนั่นเองเนาะกรุงเวียงจันทร์นะคะ ค่ะต่อมานะคะคือราชอาณาจักรกัมพูชานะคะประเทศกัมพูชานั่นเองเนาะมีพรมแดนด้านทิศเหนือนะคะติดกับประเทศไทยและลาวด้านทิศตะวันออกนะคะติดกับประเทศเวียดนามด้านทิศใต้นะคะติดกับอ่าวไทยนะคะ ภูมิประเทศของกัมพูชานะคะจะมีทั้งภูเขาและที่ราบกว้างใหญ่เลยนะคะมีทะเลสาบนะคะน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็คือโตนเลสาบหรือทะเลสาบเขมรนะคะมีแม่น้ำสายสำคัญอยู่สองสายนะคะที่ประชากรของชาวกัมพูชานะคะได้นำมาใช้เนาะก็คือแม่น้ำบาสักและแม่น้ำโขงนะคะเศรษฐกิจนะคะของกัมพูชานะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะสินค้าเกษตรกรรมนะคะจะเป็นรายได้หลักของประเทศกัมพูชาเลยนะคะคือเขาจะมีการจัดส่งสินค้าขายสินค้า ไปส่งออกสินค้าไปยังประเทศต่างๆเนาะก็จะเป็นได้แก่พวกการประมงนะคะแล้วก็การทำป่าไม้สินค้าส่งออกนะคะก็คือข้าว ไม้และยางพาราเนาะรองลงมาจากข้าวไม้และยางพารานะคะก็คือจะเป็นพวกข้าวโพดถั่วเหลืองผลไม้และปลานะคะทางด้านสังคมของกัมพูชาเนาะประชากรส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขมรนะคะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์เวียดนามจีนจามและชาวเขานะคะเผ่าต่างๆอาศัยอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือจะนับถือศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะภาษาประจำชาตินะคะเขาก็จะใช้ภาษาเขมรนะคะเป็นภาษาประจำชาตินะคะ ในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ กัมพูชานะคะจะได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองนะคะ จากฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่อังกฤษนะ จากฝรั่งเศสนะคะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศกัมพูชานะคะ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะ มีพระมหากษัตริย์เนาะเป็นประมุขนะคะ บริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะนะคะ มีศูนย์กลางการปกครองที่กรุงพนมเปญนะคะ กรุงพนมเปญก็คือจะเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ประเทศสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะ ที่มีอาณาเขตติดต่อกับเราเลยนะคะ ก็คือสหพันธรัฐมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียมีเนื้อที่ประมาณนะคะ 329,758 ตารางกิโลเมตรนะคะ ก็คือประเทศนี้นะคะเขาจะประกอบไปด้วยพื้นที่ 2 ส่วน โดยมีทะเลจีนใต้กั้นอยู่นะคะ นี่นะหนูเห็นไหมเขาจะมีทะเลจีนใต้กั้นอยู่เนาะนะคะ ส่วนแรกด้านบนนะคะจะเป็นภาคพื้นทวีปนะคะ เรียกว่าคาบสมุทรมลายูหรือมาเลเซียตะวันตกนะคะ มีพรมแดนทิศเหนือนะคะ ติดกับประเทศไทย ทิศใต้เนี่ยจะติดกับประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็มีอาณาเขตนะคะ ของส่วนที่2นะคะก็คืออยู่ทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นรัฐซาบาและซารา วักนะคะ ซึ่งเรียกว่ามาเลเซียตะวันออกนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจนะคะของมาเลเซียนะคะ ก็คือจะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ก็ได้แก่ยางพาราเนาะมะพร้าวข้าวและการทำป่าไม้นะคะ ในด้านอุตสาหกรรมการทำเหมืองแร่นะคะ มาเลเซียส่งออกแร่ดีบุกมากนะคะ เป็นอันดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ อีกทั้งมาเลเซียนะคะยังเป็นประเทศนะคะ ที่ส่งออกน้ำมันดิบนะคะ เป็นรายใหญ่เลยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็คือภูมิภาคของเราที่เราอยู่นั่นเองเนาะเป็นอันดับ2รองจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ทางด้านสังคมนะคะ ประชากรส่วนใหญ่นะคะ เป็นกลุ่มเชื้อชาติมาเลเนาะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวไทยนะคะที่มีการตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะ เขาตั้งถิ่นฐานมาแต่ดั้งแต่เดิมตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็คือยังอยู่ณตรงนั้นเนาะแต่มีเชื้อชาติไทยอยู่นะคะ และกลุ่มชาวจีนนะคะ ชาวอินเดียนะคะ ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะคะ ในภายหลังอีกนะคะ รวมทั้งนะคะชาวพื้นเมืองนะคะ ที่เกาะบอร์เนียวเนาะนะคะ ก็อยู่ในประเทศมาเลเซียนะคะ ชาวมาเลเซียนะคะก็คือจะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ภาษาประจำชาติเลยนะคะ เขาก็คือจะใช้ภาษามาลายูนะคะ ทางด้านการเมืองการปกครองนะคะ มาเลเซียได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองจากอังกฤษนะ อันนี้เป็นอังกฤษแล้วนะคะ ไม่ใช่ฝรั่งเศสเนาะ ปัจจุบันนะคะ มาเลเซียปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะคะ แบบสหพันธรัฐนะคะ มีสมเด็จพระราชาธิบดีนะคะ ซึ่งเป็นประมุขของแต่ละรัฐนะคะ ผลัดเปลี่ยนกันปกครองนะคะ ก็คือจะปกครองกันก็คือวาระก็คือการทำงานเนาะ คราวละ 5 ปีนะคะ วาระละ 5 ปีเนาะ แล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ บริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งมีนายกนะคะ รัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะ เมืองหลวงนะคะ ก็คือกรุงกัวลาลัมเปอร์เนาะ เป็นเมืองหลวงของประเทศมาเลเซียนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะของเราเนาะที่มีอาณาเขตติดกับเราเลยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันเนาะ นะกี่ประเทศเอ่ย 4 ประเทศถูกต้องไหม เมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซียนะคะ แผนภาพนี้เนาะ เดี๋ยวครูก็จะให้ทำใบงานนะคะ ใบงานของคุณครูนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะทำใบงานอันนี้เนาะ ใบงานนะคะเรื่องประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะจำแผนภาพนี้ได้ไหม ที่ครูให้ดูเมื่อกี้เนาะหมายเลขนะคะก็คือหมายเลขก็คือจะบอกอันไหนเป็นประเทศไหนเนาะนะคะ อย่างเช่นนะคะ หมายเลข 4 คือประเทศกัมพูชา หนูก็เขียนตรงนี้เลยว่า กัมพูชาเขียนมา กัมพูชาเขามีเมืองหลวงอะชื่อว่าอะไรนะคะ รูปแบบการปกครองของเขาเป็นแบบไหน ติดต่อกับไทยทางทิศไหน หนูก็เขียนข้อมูลมานะคะ ดูหมายเลข3หมายเลข3คือประเทศอะไร หมายเลข3ด้านบนตรงนี้ก็คือประเทศลาวเนาะ ลาว เมืองหลวงของลาวคือ อะไร ชื่อว่าอะไร เขียนชื่อเมืองหลวงมา รูปแบบการปกครอง เขามีการปกครองประเทศแบบไหนเขียนมานะคะ ติดต่อกับไทยทางทิศไหน เขียนมาให้เรียบร้อยนะคะ เขียนทั้ง 4 ประเทศเลยนะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วตอบคำถามเสร็จแล้วสำคัญที่สุดเลยนะคะ ขอย้ำเนาะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวส่งงานมาแล้วคุณครูไม่รู้นะคะ ว่าเป็นของใครเนาะ คุณครูให้คะแนนไม่ถูกนะ แล้วก็นะคะจะมีภาพนะคะน่ารักน่ารักอยู่ข้างล่าง ระบายสีตกแต่งใบงานให้สวยงามได้นะคะ ค่ะสำหรับรายวิชาวิทยาสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องประเทศเพื่อนบ้านของไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ